เตรียมพบกับงานเกมและ e-sport ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน และในครั้งนี้ถูกยกระดับความมันให้มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา Garena Star League 2016 Evolution งานเกมที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด คอมพิวเตอร์ที่มากที่สุด กิจกรรมรองรับทุกกลุ่มผู้เล่นที่มากที่สุด ทั้งเกม Heroes of Newerth Point Blank League of Legends FIFA Online 3 FIFA Online 3 Mobile Path of Exile Vindictus Lost Saga Headshot Hero และ Talk Talk พร้อมขนรางวัลมาแจกแบบไม่มียั้ง การแข่งขัน e-sport ที่มีเงินรางวัลและของแจกรวมกว่า 3 ล้านบาท และยังมีเหล่าดาราคนดังที่จะมาเสิร์ฟความสนุกกันให้สุดเหวี่ยง ไม่ว่าจะเป็นดาราสุดฮอตเมพิชนาธนักฟุตบอลทีมชาติไทย และดีเจเมสซี่เจปิดท้ายที่คอนเสิร์ตสุดพีคจากวงโปเตโต้พบกันวันที่ 2-3 เมษายนนี้ ในงาน Garena Star League 2016 Evolution ที่ไบเทคบางนาฮ101-102 รับรองความมันที่คุณไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนแน่นอน